หากพูดถึงเรื่องราวความรักที่แม้ความตายก็ไม่อาจพรากได้ หลายคนคงนึกถึงตำนานอมตะที่ถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องของนางนาคพระโขนง หญิงสาวที่จากไปพร้อมลูกในท้อง แต่ด้วยแรงรักและความอาลัยอาวรณ์ต่อสามี นางกลับไม่ยอมไปไหน แม้ร่างกายจะดับสูญ แต่ดวงวิญญาณยังวนเวียนอยู่เพื่อเฝ้ารัก ตำนานนี้ไม่เป็นเพียงเรื่องเล่าสยองขวัญที่ติดอันดับความน่ากลัวที่สุดของไทย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของรักแท้ที่ไม่มีสิ้นสุด ที่ฝังรากลึกในใจผู้คนจนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้สร้างหนัง ละคร และบทเพลงมานับครั้งไม่ถ้วน วันนี้ทางช่องจะพาคุณย้อนกลับไปสู่พระโขนงเมื่อกว่า100 ปีก่อน เพื่อตามรอยตำนานรักของนางนาค ผู้ที่แม้ความตายก็ไม่อาจพรากหัวใจของเธอออกจากคนที่รักได้ และค้นหาคำตอบว่าแท้จริงแล้ว ความรักอมตะ เรื่องนี้เป็นเพียงตำนาน หรือคือความจริงที่ยังคงมีร่องรอยหลงเหลือจนถึงปัจจุบัน เปิดตำนาน วิญญาณรักที่ไม่มีวันตาย นางนาคพระบางโขนง เรื่องเล่านิยายอิงประวัติจริง ประพันธ์โดยสมเด็จกรมนราธิปประพันธ์พงศ์ เรื่องราวของแม่นาคพระโขนง เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมานานแล้ว เพราะมีหลักฐานว่าในสมัยรัชกาลที่ 5 มีผู้คนรู้จักแม่นาคพระโขนงมากกว่าบุคคลสำคัญของบ้านเมืองเสียด้วยซ้ำ ที่กล่าวดังนี้ก็เนื่องจากสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงเล่าให้หม่อมเจ้าภูนพิสมัยดิศกุล ฟังว่าในสมัยที่พระองค์ท่านยังเป็นนายทหารประจำอยู่ในพระบรมมหาราชวังนั้น มีเจ้าพี่เจ้าน้องมาประทับคุยด้วยอยู่ใกล้วังกับประตูบ่อยๆ ทรงเห็นมีคนเข้าออกประตูวังเนืองแน่นอยู่เสมอ ก็ทรงคิดกันว่าน่าจะทดลองความรู้คนเหล่านั้นดู จึงทรงจดชื่อบุคคล4คน คือ 1. ท่านขรัวโต สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง 2. พระพุทธยอดฟ้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่ 1 3. อันนี้จำไม่ได้ว่าเป็นใคร และ 4. อีนาคพระโขนง แล้วให้คนไปคอยถามผู้ที่เข้าออกประตูวังทุกคนว่า ตามรายชื่อทั้ง4คนนั้นรู้จักใครบ้าง ความมีชื่อเสียงของแม่นาคได้ทำให้วัดมหาบุตรริมคลองประเวศบุรีรัมย์แขวงพระโขนง เขตพระโขนงกรุงเทพพลอยเป็นที่รู้จักของคนทั้งหลายด้วย ในฐานะเป็นวัดที่ฝังศพแม่นาค วัดมหาบุตรนี้ พระศรีสมโพธิหรือพระศรีสมโพ เจ้าคณะวัดสุวรรณเป็นผู้สร้าง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง ในขณะที่ท่านยังเป็นพระมหาบุตร เรื่องราวของแม่นาคมีทั้งที่เป็นนิยายและภาพยนตร์ บุคคลแรกที่ทำให้แม่นาคพระโขนงโด่งดังขึ้นมานั่นก็คือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ พระองค์ท่านทรงนำเรื่องอีนาคพระโขนง ออกแสดงเป็นละครเวทีที่โรงละครปรีดาลัย จนเกลียวกราว ได้รับการต้อนรับจากผู้ดูเป็นอย่างมาก จนต้องแสดงซ้ำอยู่ถึง 24 คืน ในนิยายกล่าวถึงแม่นาคว่าที่พระโขนงมีเศรษฐีสองสามีภรรยาชื่อตามั่นกับยายมีหรือยายหมี ทั้งสองมีลูกสาวที่สวยที่สุดในย่านพระโขนง จึงมีหนุ่มๆมาติดพันหลายคน มากก็เป็นคนหนึ่งในจำนวนนั้น แต่เพราะหนุ่มมากชอบประพฤติตัวเป็นนักเลงหัวโต ตามั่นจึงพยายามกีดกันและจัดการมั่นทองนาคให้กับเสี่ยยง ทองนาคจึงตัดสินใจหนีตามหนุ่มมากในวันที่เสี่ยยงยกขบวนขันหมากมา หลังจากได้ทองนาคมาเป็นภรรยา มากก็กลับตัวเป็นคนดี ขยันขันแข็งทำมาหากิน ทั้งสองจึงอยู่กันอย่างมีความสุข ต่อมาทองนาคตั้งท้อง ก็พอดีที่มากถูกเกณฑ์ทหาร มากต้องไปเป็นทหาร จึงฝากลุงกับป้าชื่อตาหอยกับยายหมาให้ช่วยดูแลทองนาค ตาหอยกับยายหมาเป็นห่วงหลานสะใภ้ จึงรับทองนาคไปอยู่ด้วย ทองนาคเป็นคนขยันขันแข็ง ถึงกำลังท้องกำลังไส้ก็ยังช่วยหาบขนมขายทุกวัน จนกระทั่งกลางดึกคืนหนึ่ง ทองนาคเกิดเจ็บท้องจะคลอดลูก ตาหอยจึงรีบไปตามหมอตำแย ชื่อยายจั่นมาทำคลอดให้ แต่ยายจั่นไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เพราะเด็กในท้องขวางตัว และทองนาคไม่มีลมเบ่ง ในที่สุด ทองนาคก็ขาดใจตายทั้งที่ลูกยังอยู่ในท้อง การตายลักษณะนี้เรียกว่าตายทั้งกลม ซึ่งเชื่อกันว่า ผีพวกนี้แรงทั้งแม่ทั้งลูก ในวันที่ฝังทองนาค นายทุยซึ่งเป็นเพื่อนของมากที่ถูกเกณฑ์ทหารด้วยกัน ได้กลับมาบ้านที่พระโขนง และมาทันช่วยหามศพของทองนาคไปฝังที่ป่าช้าวัดมหาบุตร หลังจากนั้นพอตกดึก ชาวบ้านใกล้วัดมหาบุตรก็จะได้ยินเสียงทองนาคเห่กล่อมลูกอยู่ที่โคนต้นตะเคียนใกล้คลอง ด้วยสำเนียงอันโหยหวน มีเสียงเด็กร้องไห้ เสียงผู้หญิงหยาดเย็นปลอบโยนประสานด้วยเสียงหมาหอน ในตอนแรกทองนาคก็ไม่ได้ดุร้ายอะไรนัก จนกระทั่งลูกชายของนางไปเล่นกับเด็กวัด แล้วถูกเด็กวัดรังแก นางนาคจึงหลอกพวกเด็กวัดด้วยการยื่นมือยาวๆจะจับเท่านั้น แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรรุนแรงทำเอาพวกเด็กวัดจับไข้กันเป็นแถว แต่รายที่ทองนาคเล่นงานอย่างจริงจังนั่นก็คือเสี่ยยง เพราะเสี่ยยงเคยปลุกปล้ำนางมาครั้งหนึ่ง นางทองนาคจึงบีบคอเสี่ยยงจนตาย เมื่อมากกลับมาที่พระโขนง ก็พบทองนาครอรับอยู่ที่หน้าบ้าน มากจึงไม่ยอมเชื่อเมื่อใครต่อใครบอกว่าทองนาคนั้นตายแล้ว จนตาหอยผู้เป็นลุงต้องแนะนำว่าจะเชื่อหรือไม่ก็ให้ทดลองดู เวลาทองนาคตำน้ำพริกให้แอบบีบมะนาวลงไป ถ้าผีเป็นผู้ทำก็จะมีหนอน มากแอบทดลองดูก็ปรากฏว่าในน้ำพริกมีหนอนจริงๆ แต่เขายังไม่ยอมเชื่อ กระทั่งวันต่อมา ขณะที่ทองนาคตำน้ำพริก บังเอิญทำสากหล่นลงไปใต้ถุนบ้าน นางก็เอื้อมมือยาวเฟื้อยลงไปเก็บสาก มากเห็นเข้า ถึงได้ยอมเชื่อว่าเมียของตนกลายเป็นผีไปซะแล้ว และหนีไปหานายทุยที่บ้าน ทองนาครู้ว่ามากหนีก็ตามไปที่บ้านของนายทุย ทุยกับมากจึงต้องพากันหนีอีก นางก็ติดตามไม่ลดละ จนทั้งสองหนุ่มวิ่งหนีฝ่าเข้าไปในดงหนาด นางจึงไม่กล้าติดตามเข้าไป แต่ยังรออยู่นอกดงหนาด แล้วเรียกเสียงเย็นๆตลอดเวลา จนรุ่งเช้า นางจึงจำใจจากไป เพราะกลัวแสงแดด ส่วนสองหนุ่มที่หลบภัยอยู่ในดงหนาดนั้น สมภารคงวัดมหาบุตรออกบิณฑบาตมาพบเข้า ก็ช่วยพากลับไปที่วัด และให้พระเณรช่วยกันวงด้ายสายสิญจน์ตั้งบาตรน้ำมนต์ให้พระมานั่งล้อมมากกับทุยแล้วสวดพระปริตร ตกกลางคืนทองนาคก็มาจริงๆ แต่ก็ไม่สามารถฝ่าวงสายสิญจน์เข้าไปหานายมากได้ ทำให้นาคโกรธมาก และเที่ยวปรากฏตัวหลอกหลอนผู้คนที่พายเรือผ่านหน้าวัด จนไม่มีใครกล้าผ่านไปแถวนั้น และชาวบ้านที่อยู่ใกล้วัดก็ต้องอพยพหนีไปอยู่ที่อื่น พระสงฆ์องค์เจ้าพลอยเดือดร้อนไปด้วย ต้องย้ายไปอยู่ที่วัดอื่น วัดมหาบุตรแทบจะกลายเป็นวัดร้าง เหลืออยู่แต่สมภารคงรูปเดียว ข่าวความดุร้ายของทองนาคเล่าลือกันไปทั่ว จนรู้ถึงหมอผีชื่อดังคนหนึ่งชื่อแหยม หมอแหยมพาเจ้าเปลี่ยนลูกศิษย์มาที่วัดมหาบุตร เพื่อที่จะปราบผีทองนาค แต่กลับถูกทองนาคหักคอตาย ส่วนเจ้าเปลี่ยนกลายเป็นบ้าไป แต่ในที่สุด ผีทองนาคก็ถูกปราบลงจนได้ โดยเณรจิ๋วซึ่งมาแต่เมืองเหนือ เณรจิ๋วได้ใช้วิชาอาคมเรียกทองนาคลงหม้อ เอาไปถ่วงน้ำได้สำเร็จ เรื่องแม่นาคในนิยายก็จบลงเพียงเท่านี้ แต่ก็มีคำเล่าลือบางกระแสว่า ผู้ที่ปราบผีนางนาคไม่ใช่เณรจิ๋ว ทว่าเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์โตวัดระฆัง เล่ากันว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์ท่านรู้ข่าวการอาละวาดของผีแม่นาค ซึ่งก่อความหวาดกลัวและเดือดร้อนแก่ชาวบ้านแถววัดมหาบุตรเป็นอย่างมาก แม้แต่หมอผีเก่งๆก็ยังพ่ายแพ้คอพับคอย่นเพราะถูกบีบคอไปหลายราย สมเด็จโตมาค้างที่วัดมหาบุตร แต่ท่านไม่ได้ทำพิธีอะไรมากมายอย่างหมอผีทั้งหลาย เพียงพอตกค่ำ ท่านก็ไปนั่งที่บริเวณหลุมศพ แล้วเรียกนางนาคขึ้นมาสนทนากัน แต่ท่านจะพูดจาตกลงกับนางนาคว่าอย่างไรไม่มีใครรู้ ลือกันว่าท่านได้เจาะเอากระดูกหน้าผากจากศพของนางนาคขัดกระดูกแผ่นนั้นจนเกลี้ยงเป็นมันแล้วนำกลับไปยังวัดระฆังลงยันกำกับและเจาะทำเป็นหัวเข็มขัดเวลาท่านจะไปไหนก็เอาคาดเอวติดตัวไปด้วย นับตั้งแต่นั้นผีนางนาคที่เคยอาละวาดที่วัดมหาบุตรพระโขนงก็สงบไป เมื่อไปอยู่ที่กุฏิสมเด็จโต เวลานั้นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หม่อมราชวงศ์เจริญอิสรางกุลยังเป็นสามเณรอยู่ในกุฏินั้นด้วย ได้ถูกนางนาครบกวน สามเณรก็ฟ้องสมเด็จว่า สีกามากวนข้าเจ้า สมเด็จท่านก็ร้องปรามว่า นางนาคเอ้ยอย่ารบกวนคุณเณรคุณชี นางนาคก็เงียบไป แล้วนานๆก็จะออกมาแหย่เล่นเสียครั้งหนึ่ง พอถูกปรามก็หยุดไป เป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยๆ ครั้นสมเด็จท่านชรามากขึ้นก็มอบกระดูกหน้าผากนางนาคประทานหม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลัน และให้สามเณรหม่อมราชวงศ์เจริญไปอยู่ด้วย นางนาคยังคงเล่นสนุกเย้าแหย่สามเณรตามเคย หม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลันทรงกริ้วดุนางว่า เป็นผู้หญิงยิงเรืออย่ามากวนเณร คุณเณรจะได้ดูหนังสือหนังหา นางนาคจึงเงียบไป ต่อมาหม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลัน ซึ่งได้เป็นหม่อมเจ้าสมเด็จพระพุทธาจารย์ทัตได้ประทานกระดูกหน้าผากนางนาคให้แก่หลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบ ภายหลังหลวงพ่อพริ้งก็มอบกระดูกนางนาคแด่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์กระดูกนางนาคจึงไปอยู่ที่ซองผีที่วังนางเลิ้ง อยู่ที่วังนางเลิ้งไม่นานเท่าไหร่ นางนาคก็มากราบทูลลาคงจะหมดเวรหมดกรรมไปเกิดใหม่ แต่จะเกิดเป็นคนหรือเปล่าก็ไม่ทราบเพราะนางนาคอาจจะไปเกิดเป็นอมนุษย์ก็ได้ และคำว่าอมนุษย์ก็ครอบคลุมกว้างมากตั้งแต่ผีปีศาจยักษ์มารนางไม้เทวดาเป็นต้น หากให้สันนิษฐาน นางนาคน่าจะเกิดในระดับที่สูงกว่าผีขึ้นไป และกระดูกนางนาคชิ้นนั้นก็อันตรธานหายไปไม่พบเรื่องราวอีกเลย เรื่องราวแม่นาคที่บางครั้งก็ดูจริงเกินกว่าเรื่องนิยาย อย่างนี้ทำให้เกิดความคิดขึ้นสองอย่าง บ้างก็ยังคงเชื่อว่าเป็นเรื่องนิยายแต่มีมากกว่า บ้างก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง และฝ่ายที่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงนั้นได้พยายามรวบรวมหลักฐานมายืนยัน เช่น ขุนชาญคดีหรือปั่น กำนันตำบลพระโขนงสมัยนั้น ได้เล่าถวายสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงลพบุรีราเมศวร พระองค์เจ้ายุคลทิคัมพรพระราชโอรสในรัชกาลที่ 5 ว่า นางนาคเป็นบุตรสาวของขุนศรีนายอำเภอ บ้านอยู่ปากคลองพระโขนงฝั่งตะวันตกข้างวัดมหาบุตรตามหลักฐานนี้นางนาคไม่ใช่ลูกสาวของตามั่นและยายหมีแต่อย่างไร และไม่ใช่เด็กสาวกำพร้าด้วย และเป็นสาวสวยที่จะหาสาวใดในย่านพระโขนงมาเทียบเคียงได้ยาก สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงลพบุรีราเมศวร เมื่อได้ทรงฟังเรื่องราวแล้วถึงกับรับสั่งว่า สวยสดงดงามถึงอย่างนั้นทีเดียวหรือ มีหน้าเล่าเจ้าพวกหนุ่มๆถึงได้ตอมกันนัก และปีศาจก็มีฤทธิ์ร้ายแรงถึงเพียงนั้น และหลักฐานที่กสรกุหลาบบรรณาธิการหนังสือสยามประเภทตอบข้อข้องใจของคนอ่าน ลงในหนังสือเล่มที่ 3 วันเสาร์ที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2442 ว่า จะเป็นวันเดือนปีใดจำไม่ได้เป็นคำพระศรีสมโพธิบุตรวัดสุวรรณเล่าถวายสมเด็จอุปชาว่า ในรัชกาลที่ 3 กรุงเทพ อำแดงนาคบุตรขุนศรีนายอำเภอ บ้านอยู่ปากคลองพระโขนง เป็นภรรยานายชุ่ม ตัวโขนทศกัณฐ์ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี อำแดงนาคมีบุตรถึงอนิจกรรม นายชุ่มทศกัณฐ์สามีนำศพอำแดงนาคภรรยาไปฝังที่ป่าช้าวัดมหาบุตร ศพอำแดงนาคฝังไว้ที่นั่นไม่มีปีศาจหลอกผู้ใด เป็นแต่พระศรีสมโพธิเจ้าของวัดมหาบุตร เล่าถวายพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสว่า นายชุ่มทศกัณฐ์เป็นคนมั่งมี บุตรนายชุ่มมีชายหญิงหลายคน แต่ล้วนยังไม่มีสามีภรรยาทั้งสิ้น บุตรนายชุ่มหวงสมบัติของบิดา เกรงว่าบิดาจะมีภรรยาใหม่ พวกลูกชายจึงทำอุบายให้คนไปขว้างปลาชาวเรือตามลำคลองริมป่าช้าที่ฝังศพอำแดงนาคมารดา กระทำกิริยาเป็นผีดุร้ายหลอกคนจนถึงช่วยนายชุ่มถีบรหัสน้ำเข้านาและวิดน้ำกู้เรือของนายชุ่มที่ล่มก็ได้ บุตรชายแต่งกายเป็นหญิงให้คล้ายอำแหน่งนาคมารดา ทำกิริยาเป็นผีดุร้ายให้คนกลัวทั่วทั้งลำคลองพระโขนง บุตรนายชุ่มทศกัณฐ์หลายคนได้เล่าถวายเสด็จอุปชาว่า ตนได้ทำมารยาเป็นปีศาจอำแดงนาคมารดาหลอกชาวบ้าน จึงดั่งพระศรีสมโพธิกราบทูลเสด็จอุปชาทุกประการ ตามข้อความข้างต้นนี้ สามีของนางนาคแทนที่จะเป็นนายมากกลับเป็นนายชุ่ม และวัดมหาบุตรที่กล่าวถึงก็คือวัดมหาบุตรนั่นเอง แต่หลักฐานทั้งสองนี้ก็ยังขัดแย้งกันเอง จึงต้องแล้วแต่ว่าใครจะเชื่อในเรื่องไหน แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องราวของแม่นาคพระโขนงก็ยังคงเป็นตำนานรักอมตะประจำถิ่นพระโขนงมาตราบเท่าทุกวันนี้ และเพื่อเป็นการระลึกถึงแม่นาค ทางวัดมหาบุตรจึงได้สร้างศาลแม่นาคพระโขนงขึ้นในบริเวณวัด เพื่อให้ผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ได้แวะมากราบไหว้ย่านาคกัน เหตุที่ผีแม่นาคเฮี้ยนหนัก เพราะเอาศพไปฝังไว้ระหว่างต้นตะเคียนคู่ ก่อนหน้าที่ทิดมากจะมา ผีนางนาคไปร้องขอข้าวเณรและยื่นมือไป เณรเอามีดหมอหลวงตาฟันมือขาด หลวงตาเอาเณรไปไว้ในกุฏิ เอาใบหนาดสวมและนอนเฝ้า แต่ผีนางนาคก็มาหักคอเณรจนได้ ผีนางนาคกับลูกเที่ยวหลอกชาวบ้านและคนเดินทาง รวมทั้งพระในวัดจนเป็นที่เลื่องลือ แม้หนุ่มๆ ผีนางนาคก็แปลงกายเป็นสาวสวยมาหลอกให้หลง พอรู้ว่าเป็นผีก็หนีขวัญหนีดีฝ่อ ทิดมากเองจะไปไหนก็ไม่ได้ นางนาคคอยติดตาม ในที่สุดต้องหาหมอผีมาเรียกวิญญาณนางนาคและลูกใส่หม้อนำไปถ่วงน้ำ แล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ผีนางนาคจึงหายไป แต่ตำนานเรื่องแม่นาคพระโขนงก็ยังเล่าสืบกันมาจนถึงกับนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องแม่นาคพระโขนง ฉายให้คนชมติดใจไปตามๆกัน กว่า100 ปีที่ผ่านมา เรื่องราวของแม่นาคพระโขนงยังคงถูกเล่าขานอย่างไม่มีวันจางหาย บ้างมองว่าเป็นตำนานผีสาง อาถรรพ์ แต่สำหรับอีกหลายคน แม่นาคคือสัญลักษณ์ของรักแท้เหนือความตาย ที่วัดมหาบุตรย่านพระโขนงในกรุงเทพ ทุกวันนี้ยังมีศาลแม่นาคที่ผู้คนนับไม่ถ้วนเดินทางไปกราบไหว้ขอพรเรื่องของความรัก ความผูกพันและการครองคู่ เชื่อกันว่าแม่นาคยังคงรับรู้คำอธิษฐาน และช่วยเหลือผู้ที่ศรัทธา สุดท้ายตำนานแม่นาคอาจไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าหลอน แต่คือกระจกสะท้อนให้เราได้เห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของความรัก ที่แม้กาลเวลา หรือแม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากไปได้ แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ครับว่า ความรักของคนคนหนึ่ง สามารถคงอยู่เหนือกาลเวลาไปตลอดกาล